สวัสดีค่ะ min pichaya วัฒนามนตรีค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายโฆษณา sunsilk ค่ะ เป็นครั้งแรกที่มินมีโอกาสได้ถ่ายสีส้มค่ะ หนังของเราก็ present ความนุ่มเหมือนกับบลัชออนค่ะ
ฮะทำไมผมมินนุ่มเหมือนแปรงบลัชออนเลยอะ นุ่ม สวัสดีค่ะ ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นะคะ ก็อย่างที่คิดไว้ก็คือเกรงอะ
จริงๆ แล้วเนี่ยนิสัยปุ๊กลุ๊กเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจังมาก แล้วจะเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเองมันก็เลยเดินไปบอกว่าชิวๆทำอะไรอยากทำอะไรทำเดี๋ยวเขาขอให้ทำอะไรเราก็ทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โอเคยังอ่ะพี่โอเคยังโอเคยังย้ำอยู่นั่นแหละถามอยู่นั่นมินก็บอกพอแล้วถ้ายังถามอยู่มินจะแบบ secret weapon ของมินนะคะก็เอาไว้ตีคนอื่นตลอดเวลา <laughs> จัดการปุ๊กลุ๊กไปหลายทีเหมือนกันค่ะวันนี้
ก็จริงๆก็เป็นงานที่เราแบบยังห่างกับพี่มินอีกเยอะในเรื่องของแบบการถ่ายทำอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะก็พยายามแบบโอ้ยพี่มินรอด้วยนะสอนด้วยนะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะสอนแบบวิธีที่แบบทำแบบสร้าง feeling ด้วยแล้วก็เหมือนรูปปากจะได้สวยด้วย
มันจะเป็นหน้าฟินพอผมแตะปุ๊บก็เป็นแบบ <laughs> เรามีบัญญัติศัพท์ใหม่ค่ะบอกว่าทำหน้าแบบสติ๊กเกอร์ line อ่ะ <laughs> แล้วหน้าแบบมีหัวใจอยู่ข้างบน
ในชีวิตจริงก็จะฮะฮะแต่ด้วยเทคนิคทางภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ความแบบสดใสแล้วก็รูปปากมันจะสวยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฮะ ฮะ
วะ
ฮะอย่างเงี้ยเลยเหรอ
หืม
ฮึหนูก็แบบ
โอ้
ชีวิตจริงไม่เคยแบบฮออ้าปากขนาดนี้เลยอย่างเงี้ย
เย้อะไรเงี้ย
พี่มินแนะนำพิเศษให้เป็นโวค่ะหนึ่งสองสามโว
โอ้ ยังไงก็ฝากโฆษณาตัวนี้ด้วยนะคะ sunsilk สีส้มทำให้ผมนุ่มลื่นแล้วก็เรื่องนี้ยังได้ปุ๊กลุ๊กมาร่วมถ่ายด้วยในแบบเพื่อนซีฉบับที่แสนซนขนาดนี้ยังไงก็ฝากติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
เรากำลังจะมีไปถ่ายแบบค่ะ
มินกับลุกก็กำลังจะไปถ่ายแบบกันที่อังกฤษนะคะก็เป็นทริปที่พวกเราคงจะสนุกกันมากๆแน่นอนค่ะ
ใครที่อยากบินไปถ่ายแบบกับปุ๊กลุ๊กแล้วก็พี่มินที่ลอนดอนนะคะสามารถไปติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช sunsilkthailand ค่ะ